แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม พัฒนาคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนเศรษฐกิจรากฐาน ขุดรากถอนโคนอาชญากรรมพลิกชีวิตคนเป็นหนี้นอกระบบ ยกระดับคุณภาพชีวิตทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะคุณผู้ชมคะนโยบายการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมการเข้าถึงบริการของภาครัฐการสร้างอาชีพสร้างโอกาสและรายได้ที่มั่นคงของประชาชนเป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลรวมถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ความสำคัญเสมอมาเพื่อแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐค่ะโดยมีเป้าหมายหลักนะคะก็เพื่อที่จะสร้างสังคมที่มีการปฏิรูปเกิดความยุติธรรมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้และไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองค่ะ กว่า 4 ปีที่ผ่านมานะคะมีโครงการใดๆเกิดขึ้นบ้างมีการดำเนินการที่เห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ
ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนและเร่งรัดการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้านความมั่นคง ได้มุ่งเน้นการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ สำหรับการดำเนินงานในเรื่องการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับประชาชนการช่วยเหลือและบริการประชาชนมีผลการดำเนินงานที่สำคัญในห้วง 4 ปี 6 เดือนที่ผ่านมาสรุปดังนี้ การแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมเพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ซึ่งที่ผ่านมารับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนจำนวนกว่า 3,200,000 เรื่องสามารถแก้ไขแล้วเสร็จคิดเป็นร้อยละ 98.25 ทำให้ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและความไม่เป็นธรรมได้อย่างยุติธรรม จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจรากฐานในพื้นที่ภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืนครอบคลุมกว่า 81,000 หมู่บ้านต่อชุมชนรวมกว่า 92,000 โครงการซึ่งส่วนใหญ่เป็นโครงการที่ส่งผลต่อการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนโดยตรง ดำเนินการทวงคืนพื้นที่ป่าไม้ที่ถูกบุกรุกนำพื้นที่คืนกลับมาจากนายทุนที่ถูกบุกรุกจำนวนกว่า 750,000 ไร่ทำให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์สามารถดำรงชีพทำกินและอยู่อาศัยได้ในเขตป่าไม้อย่างปกติสุข แก้ไขปัญหาที่ดินทำกินให้กับประชาชนภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.โดยมีพื้นที่จัดที่ดินทำกินให้ประชาชนแล้วใน 60 จังหวัดคิดเป็นเนื้อที่กว่า 720,000 ไร่ประชาชนมีที่ดินทำกินกว่า 84,000 ราย ดำเนินโครงการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรโดยมีการควบคุมค่าเช่านาในพื้นที่ 67 จังหวัดซึ่งสามารถลดค่าเช่านาให้ผู้เช่าได้กว่า 11,000 รายคิดเป็นพื้นที่เกือบ 140,000 ไร่ แก้ปัญหาให้กับประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบพร้อมกับฟื้นฟูศักยภาพการหารายได้และเพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนรวมกว่า 32,000 เรื่อง จัดการกับเงินกู้นอกระบบภายใต้ยุทธการขุดรากถอนโคนอาชญากรรมทำบ้านเมืองน่าอยู่โดยมอบคืนโฉนดที่ดินให้กับประชาชนเกือบ 14,000 ฉบับรวมเนื้อที่กว่า 42,000 ไร่มูลค่าเกือบ 20,000 ล้านบาท จะทำโครงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่นโอท็อปโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเพิ่มขึ้นกว่า 28,000 ผลิตภัณฑ์พัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า 800,000 รายและมียอดการจำหน่ายรวมเป็นเงิน 200,000 ล้านบาท จัดทำตลาดประชารัฐกว่า 6,600 แห่งจัดสรรพื้นที่ให้ผู้ประกอบการเกือบ 97,000 รายกระตุ้นเศรษฐกิจรากฐานได้กว่า 1,600 ล้านบาทจัดตั้งศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยหรือ Smart Job Center มีผู้มาใช้บริการกว่า 1 ล้านคนและมีผู้ได้รับการบรรจุงานเกือบ 130,000 คนจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service ทั่วประเทศมีแรงงานต่างด้าวมารายงานตัวเพื่อจัดทำทะเบียนกว่า 1,300,000 คนและได้อนุญาตให้ทำงานเกือบ 1,200,000 คน การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับประชาชน จัดทำรถแมพการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายรวมทั้งจัดทำแผนแม่บทการจัดการขยะมูลฝอยของประเทศซึ่งสามารถลดปริมาณขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายโดยแยกนำไปกำจัดเกือบ 11 ล้านตันและขยะที่นำมารีไซเคิลเกือบ 10 ล้านตันส่งผลทำให้คุณภาพชีวิตและสุขอนามัยของประชาชนดีขึ้นมาก ยกเลิกการนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ 422 รายการ รวมทั้งจำกัดการนำเข้าเศษพลาสติก ยกเลิกการนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้แล้ว เพื่อไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน และผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งป่าชุมชน มีการจัดตั้งป่าชุมชนจำนวนเกือบ 5,500 หมู่บ้าน พื้นที่กว่า 3 ล้านไร่ และผลักดันร่างพระราชบัญญัติป่าชุมชนทำให้ความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น สามารถเพิ่มรายได้ครัวเรือน และประชาชนที่ดูแลป่าได้รับสิทธิประโยชน์จากป่าตามกฎหมาย จัดตั้งป่าในเมือง ตามโครงการป่าในเมือง ศูนย์ป่าประชารัฐ เพื่อความสุขของคนไทย จำนวน 111 แห่งทำให้ประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ แก้ไขปัญหาการรุกล้ำน้ำสาธารณะ คลองลาดพร้าว โดยก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กตลอดแนวลำคลอง ความยาว 45 กิโลเมตร หรือย้ายบ้านเรือนที่รุกล้ำจำนวนกว่า 7,000 ครัวเรือน ซึ่งปัจจุบันได้ก่อสร้างบ้านแล้วเกือบ 3,000 ครัวเรือน ทำให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม และคืนพื้นที่สาธารณะให้กับประชาชนส่วนใหญ่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างเท่าเทียม จัดทำโครงการฟื้นฟูและพัฒนาคลองเปรมประชากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและปรับปรุงสภาพแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กำจัดผักตบชวาและวัชพืชต่างๆ ในพื้นที่ 69 จังหวัด เพื่อช่วยให้การสัญจรทางน้ำและการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลอง และแหล่งน้ำสาธารณะทั่วประเทศได้ทุกฤดูกาล จัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันแห่งชาติ เพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์หมอกควัน จัดทำความตกลงความร่วมมือกับภาคเอกชน และดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ เรื่องมลพิษหมอกควันข้ามแดน แก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยสนับสนุนกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และเครื่องมือต่างๆ ฉีดพ่นละอองน้ำในพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งเกินค่ามาตรฐานที่กำหนด ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบัน เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพของประชาชน การช่วยเหลือและบริการประชาชน พัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยให้แก่ผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปาบึก โดยฟื้นฟูและซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนที่เสียหายบางส่วนเกือบ 60,000 หลัง และในส่วนที่เสียหายทั้งหลังจำนวน 327 หลัง ปฏิบัติภารกิจกู้ภัยช่วยชีวิตนักฟุตบอลและผู้ฝึกสอนจำนวน 13 คนที่ติดค้างภายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2561 กล่าวโดยสรุปผลการดำเนินงานของกลุ่มงานด้านความมั่นคง เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และยุทธศาสตร์คณะรักษาความสงบแห่งชาติ รวมทั้งมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี โดยมีเป้าหมายเพื่อความผาสุกของประชาชนทุกคน และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ ตามวิสัยทัศน์ของประเทศไทย คือประเทศมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง อย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้นะคะว่ารัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภาครัฐโดยอาศัยการบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาและนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะวันนี้นะคะหลายๆปัญหาจึงได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมและมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความสุขของประชาชนและประเทศชาติต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะทั้งหมดนี้คือรายการเดินหน้าประเทศไทยขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ฉัน